สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียงญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่ม 3 ผลงานของอรสานนท์สำหรับวันนี้เสนอตอน คอบวม หมู่นี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น มีลูกศิษย์ 2-3 คนและอีกทั้งคนไข้ ต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า ฝันเห็นฉันแต่งชุดเจ้าแม่บ้าง แต่งชุดแจกน้ำมนต์บ้าง ไปยืนอยู่บนยอดเขาสูงมาก สูงกว่าเมฆอีก และล้อมรอบตัวฉันจะมีแต่หมอกอบอวลไปหมด และเสื้อที่ใส่เป็นสีขาว ลมพัดกระโปรงปลิวไสว กี่ปากต่อกี่ปากทำไมมาฝันเหมือนกัน บางคนก็บอกว่าฉันเสกเป่าบ้าง ไปลูบหัวให้หายเจ็บไข้ แล้วก็หายจริงๆ ผู้คนก็หลั่งไหลมา จนน้ำมนต์ไม่พอจะแจก ฉันเองก็อุตส่าห์ทำน้ำมนต์เพิ่มแล้ว วนไปวนมาก็มาลงเรื่องเจ็บไข้อีกจนได้ จะไม่ให้เล่าได้อย่างไร ในเมื่อเป็นเรื่องที่ฟังแล้วน่าตื่นเต้นเหลือเกิน และไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน ถ้าไม่ใช่เกิดขึ้นด้วยปาฏิหาริย์ของบารมีเจ้าแม่ท่านไปบันดาลให้เป็นไป ก็ไม่รู้จะบอกแล้วว่าเกิดจากเหตุใด เรื่องมีอยู่ว่าคนไข้คนหนึ่งเป็นมะเร็งที่ในลำคอ คอบวมออกมาถึงข้างนอก เสียงก็ไม่มีพูดก็ไม่ได้ แต่ไม่ได้ถามว่าให้อาหารทางไหน ดูเหมือนจะเจาะทางหน้าท้องถ้าจำไม่ผิด และทุกครั้งจะมาถึงเจ้าแม่ก็เมื่อหมอเอาไว้ไม่อยู่แล้ว ญาติได้มาขอรับน้ำมนต์ไป ฉันฟังดูครั้งแรกก็คิดว่าหมดหวังเหมือนกัน แต่จิตก็สั่งให้ช่วย ก็เสกน้ำมนต์ให้ไปดื่ม ได้สั่งญาติไปว่าให้ดื่มให้ได้ แม้จะทีละหยดก็ยังดี พร้อมกับให้เอาน้ำมนต์ลูบที่คอ และท่องนะโม พุทธายะ น้ำมนต์เพิ่งให้ไปเพียงชุดเดียวเท่านั้น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2532 ญาติของเธอได้มาเล่าอย่างตื่นเต้นว่า พอได้น้ำมนต์ไปก็จัดแจงจุดธูปขอบารมีเจ้าแม่ แล้วก็ให้คนไข้ดื่ม แปลกประหลาดที่สุด คนไข้ดื่มน้ำมนต์ได้ และแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ เพียงเวลาไม่ถึง 10 นาที คนไข้ก็อาเจียนเป็นการใหญ่ ทั้งเลือดทั้งหนองพุ่งออกมาจากคอ จากปากมากมาย ทั้งหมอทั้งพยาบาลก็วุ่นวายกันใหญ่เพราะคาดไม่ถึง ที่อัศจรรย์ที่สุดก็คือ คอที่บวมได้ยุบลงอย่างรวดเร็ว และจากการที่พูดไม่ได้มาเป็นเวลานาน ก็เกิดมีเสียงพูดได้ ซึ่งแน่นอนที่สุด ทั้งหมอทั้งตัวคนไข้เอง รวมทั้งญาติพี่น้องต่างฉงนสนเท่กับอภินิหารของเจ้าแม่เป็นที่ยิ่ง ส่วนตัวฉันเองนั้นก็เกิดความมั่นใจในพระคาถาที่เทพเจ้าได้มาเข้าฝัน บอกให้ตามที่เคยเล่ามาแล้วในเล่มก่อนๆ เพราะพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เสียงที่มาบอกก็บอกด้วยว่า เอาไปช่วยคนนะ ฉันได้สวดพระคาถานี้เสกลงในน้ำมนต์เวลาทำทุกครั้งและยังเสกรวมเวลาจะแจกน้ำมนต์อีกความศักดิ์สิทธิ์จึงบังเกิดขึ้นได้อย่างเหลือเชื่อตามที่เล่ามานี้จริงๆ จบตอนที่1นะครับต่อไปเป็นตอนที่2ตอนเจอดี เมื่อวันพฤหัสบดีที่27เมษายน2532คนไข้ล้นหลามขนาดแจกน้ำมนต์ไปแล้วประมาณ165คน พอน้ำมนต์หมดก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่เหลือเข้ามารับพร ในบรรดาคนไข้ที่ได้รับน้ำมนต์มีคนสุดท้ายที่ได้ไปเล่าให้ฟังเพราะมีโอกาสได้พูดเธอบอกว่ามารดาของเธอมีโรคภัยทั้งตับปอดหัวใจที่หนักมากขนาดพูดไม่ได้ลุกไม่ได้กินไม่ได้ได้แต่นอนรอความตาย แต่ด้วยบารมีของน้ำมนต์ชั่วระยะเวลาเพียงเดือนกว่าๆมารดาของเธอก็ดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์กินอาหารได้ลุกเดินได้และพูดได้เหมือนเดิมแล้ว ทุกอย่างเหมือนคนปกตินอกจากจะมีไอเหลืออยู่บ้างเท่านั้นแต่ไม่มากมายอะไร ฉันฟังแล้วก็เหลือเชื่อจริงๆแต่ก็ต้องเชื่อถึงได้บอกให้ทราบอยู่เสมอว่าคนไข้ที่มารับการรักษานั้นใช่ว่าจะหายได้ทุกคนจริงอยู่ส่วนมากจะดีขึ้นและหายได้แต่ก็มีบางคนรับบารมีไม่ได้เพราะมีกรรมหนักไม่เคยทำบุญสุนทานไม่มีคุณธรรมเปรียบเสมือนบัวอยู่ในตม จะใช้น้ำอะไรล้างก็หาสะอาดขึ้นได้ไม่ ล้างอย่างไรก็ไม่หมดโคลนตมเพราะฉะนั้นการได้รับบารมีจึงผิดแผกแตกต่างกันไปด้วยเหตุนี้ คนบางคนทำดีมากเช่นก่อนจะดื่มน้ำมนต์ก็มีการทำบุญตักบาตรถวายกุศลแด่เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่แห่งความเมตตาก่อนแล้วจึงขอบารมีท่านและดื่มน้ำมนต์พร้อมอธิษฐานจิต ฉันเองตลอดชีวิตก็ประกอบแต่กรรมดีไม่เคยผัดไม่เคยละเว้นโอกาสมีความสุขที่จะให้มากกว่าที่จะรับมีแต่จิตที่เมตตาต่อผู้ที่มีความทุกข์ร้อนยินดีที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่มีความเดือดร้อนเท่าที่สามารถจะช่วยได้และมีเหตุมีผลเสมอ ด้วยเดชบารมีและดวงจิตที่บริสุทธิ์ของฉันเทพเจ้าจึงได้มาโปรดและประทานพระคาถาเพิ่มเติมเรื่อยๆถือได้ว่าฉันนี้อยู่ในบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาที่ผ่านมาและคงจะตลอดไป ทำให้เกิดความมั่นใจและซาบซึ้งในบารมีของเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาดลบันดาลให้เป็นที่สุด ขออย่างเดียวว่าอย่าเจ็บไข้เลยตราบใดที่ฉันยังสบายดีสุขภาพดีฉันก็จะช่วยเหลือปัดเป่าความเดือดร้อนของเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายตลอดไป ในหนังสือญาณวิเศษจากอดีตชาติเล่มหนึ่งเคยเล่าไว้ให้ฟังถึงอภินิหารของเสด็จพ่อโกณชัญญะและเสด็จพ่อกัสสปะที่ประทับอยู่ที่วิมานพุทธเกษตรว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากขนาดบันดาลให้ทั้งโชคลาภและลงโทษเมื่อผู้นั้นไปลบหลู่ท่านมาแล้วผู้ใดที่เคยได้อ่านคงน่าจะจำได้ มาบัดนี้เรื่องอย่างนี้ได้เกิดขึ้นอีกแล้วกับสุภาพสตรีผู้หนึ่งเธอกำลังกลุ้มใจเป็นอันมากเพราะเธอลืมถอดรองเท้าเวลาขึ้นไปนมัสการที่วิมานและที่พ่อปู่ เธอเขียนจดหมายมาระบายและเล่าเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับเธอหลังจากกลับไปจากที่นี่ว่าไม่รู้เพราะอะไรเธอจึงงงๆและลืมถอดรองเท้าในเช้าวันนั้นมารู้สึกตัวก็ได้ทำไปแล้ว ระหว่างขับรถกลับบ้านอยู่ๆพวงมาลัยของเธอก็เกิดฟรีขึ้นมาเฉยๆบังคับรถไม่อยู่แล้วก็ได้ไปชนเบาๆกับรถทั้งหน้าและหลัง ครั้นเธอตามคนมาซ่อมรถมาดูยิ่งประหลาดใหญ่พอช่างซ่อมขึ้นไปขับพวงมาลัยรถก็ไม่ได้ฟรีหรือผิดปกติแต่อย่างใดทั้งสิ้น เธอก็เถียงเขาว่ามันฟรีจริงๆนะเมื่อกี้นี้ คนซ่อมก็บอกว่าปกติดีไม่เห็นฟรีสักหน่อย ยิ่งกว่านั้นหน้าเธออยู่ๆก็บวมขึ้นมาทั้งหน้าโดยไม่มีสาเหตุจะว่าแพ้เครื่องสำอางก็ไม่ใช่เพราะเธอก็ใช้อยู่เป็นประจำเธอร้อนใจมากเลยเขียนจดหมายมาส่งถึงหน้าบ้าน ฉันรู้ได้ทันทีเลยว่าเอาแล้วเสด็จพ่อที่วิมานเล่นงานให้แล้วทั้งพ่อปู่ด้วยที่ไปลบหลู่ท่าน ฉันสงสารเธอจะเป็นอะไรไปอีกเลยต้องรีบโทรศัพท์ไปบอกให้เธอรีบนำพวงมาลัยมาถวายเสด็จพ่อ5 พวงพ่อปู่3 พวงพร้อมธูปรีบมากราบขอขมาลาโทษที่ไม่ได้เจตนาเสียโดยเร็วแล้วท่านจะไม่ถือโทษ ตั้งแต่ต่อห้องพระที่บ้านขยายให้กว้างออกมาจัดที่บูชา3ที่คือหมู่กลางเป็นที่บูชาพระพุทธองค์หมู่ขวาเป็นหมู่เก้าตั้งบูชาเจ้าแม่กวนอิม9องค์หมู่ซ้ายเป็นโต๊ะบูชาหลวงพ่อต่างๆที่มรณภาพไปแล้ว ฝ่ายผนังติดวอลเปเปอร์ลักษณะคล้ายเทพพนมสีครีมพื้นปูพรมสีครีมเต็มห้องทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นและจิตวิเวกมีสมาธิดีมากขณะที่เข้าไปสวดมนต์และบูชาเข้าไปแล้วไม่อยากออกเหมือนได้ไปนั่งอยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิตและมีตัวตน อยู่ดีๆคืนวันหนึ่งตอนก่อนนอนได้ออกมาจะเดินเข้าไปในห้องพระก็ต้องหยุดชะงักใจเต้นเพราะได้ยินเสียงพระสวดมนต์และได้กลิ่นธูปหอมฟุ้งแต่ไม่ใช่กลิ่นธูปที่ป้าใช้จุดเป็นประจำกลิ่นหอมแปลกๆไปแต่ก็แข็งใจเดินเข้าไป พอเข้าเขตห้องพระเปิดไฟดวงใหญ่เสียงก็หายไป แทนที่จะขนลุกเพราะกลัวกลับรู้สึกชุ่มชื่นและอบอุ่นใจเป็นที่สุด นอกจากตัวฉันจะได้ยินแล้ว ยังมีลูกศิษย์ที่มาช่วยบริการใกล้ชิด ก็บอกว่าได้ยินอย่างเดียวกันอีก2 คน คนหนึ่งได้ยินขณะที่ขึ้นไปกราบข้างบน อีกคนหนึ่งได้ยินตอนนั่งอยู่ข้างล่าง และที่ฉันไม่ประหลาดใจเลยก็คือทำไมลูกศิษย์ทั้งสองคนถึงได้ยินได้ ก็เพราะในมือเขามีเส้นติดต่อวิญญาณได้อยู่บนฝ่ามือทั้งสองคน จบ EP นี้แล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ